สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตบ้าน นี่ยังไงบ้านเรา ตอนนี้เป็นห้องนอนชั้นบนของเราเอง อันนี้เราก่ออิฐมวล อิฐมอญนะครับ เสร็จแล้ว นี่ ความกว้างก็ หกเมตรคูณสี่เมตรนะครับ นี่ มีน้องหมามาด้วย ตอนนี้ลูกเรามาคุมงานเองเลย นี่ครับ แล้วเราก็จะพาไปดู อีกห้องหนึ่งครับ ก็เป็นห้องน้ำก่อนเนาะ ไป นี่ ห้องน้ำเรานะครับ มันก็จะยังไม่เสร็จนะครับ มันก็จะนี่หน่อย นี่ นี่เราจะเข้ามาในห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำเรา ก็กว้างพอสมควรนะครับ นี่ ก็มี ชักโครกมีล้างหน้า เราก็อาบน้ำตรงนี้ ฟึบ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 ตรงนี้ ใช่ ต่อไปก็จะเป็นของเรานะครับ ห้องน้ำเราก็ประมาณนี้ มีที่ ระบายอากาศด้วย นี่ ห้องน้ำบานประตูของเราอ่ะ ก็จะประมาณเจ็ดสิบ กว้างนะครับ มันจะได้ออกให้มันเข้ากับบันไดลงไปข้างล่างหน่อย เพราะว่าเราอยากใช้พื้นที่ใช้สอยมันเยอะๆหน่อยครับ เราก็เลยเน้นตรงนี้ให้มันเล็กลงหน่อยครับ ต่อไป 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 ตามมา ตามมา นี่นะครับ ต่อไป โปรเจกต์ของเราอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวเรา ซึ่งตู้เสื้อผ้าเราก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็จะมองไปทางนู้นเห็นพระอาทิตย์ของเรากำลังจะตกนะครับ นี่ ถูกหลักฮวงจุ้ยไหม นี่ ต่อไปเราก็จะมี พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ทำเป็นประตูนะครับ เพื่อข้างล่างเราจะทำออกไปเป็นด่านฟ้านะครับ นี่ ด่านฟ้าของเราก็จะน้อยๆ ข้างล่างเราก็จะเป็นที่จอดรถไปเลยนะครับ ไอ้ชั้นใต้ของเราเนี่ย เราก็จะทำเป็นที่อเนกประสงค์ เอาไว้ใช้สอยอย่างอื่น เพราะว่ารถเราก็จะจอดได้ข้างนอกพอดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นล่างกัน โอเค เรามาต่อกันที่ชั้นล่างนะครับของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องโถงของเรานะครับ ห้องโถงเราอะ ที่ผมคุยกับช่างไว้น่าจะสูงประมาณ สี่เมตร หรือ สี่จุดห้า เมตรขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ห้องโถง มันดูกว้างๆ เราก็มาอัปเดตตอนนี้ห้องโถงเราอะผนังนี่ก่อเสร็จแล้ว นะครับ นี่ นี่ห้องโถง อันนี้ข้างหน้าเรานี่เราเขาเตรียมงานแล้วครับ ข้างหน้าประตูออกไปปุ๊บอะเขาก็จะเตรียมก่อตรงนี้ ฟึบ ให้เป็นห้องเรียบร้อย ข้างนอกนี่เตรียมอิฐมารอแล้วครับ เราพาไปดูห้องทำงาน เข้ามาค่ะ มันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่นี่นี่ มุดเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นห้องทำงานอันยิ่งใหญ่ ห้องกว้างขวาง ใช่ ก็จะมีหน้าต่าง หน้าต่างตามแบบนี้กว้างนะครับ มันกว้างมากเลย และมันก็กว้างจริงๆด้วย ใหญ่ ใช่ แล้วอันนี้ผนังของเราก็ก่อแล้ว นี้เททับหลัง นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ที่ช่างบอกว่าเททับหลัง อันนี้เทเอ็น อันนี้เททับหลังอีกทีนึง นี่ที่ตามที่เราตกลงกับช่างไว้นะครับ แล้วก็ช่างได้ทำตามแบบที่เราอยากได้ ต่อไปของเราก็จะมีนี่ มีประตูออกไประเบียงนะครับ นิดนึง นี่ประตูระเบียงของเราก็ ประมาณนี้ นี่ แล้วก็มีผนังตรงนี้ อีกผนังอีกข้างนอกเราก็จะก่อเป็น double นะครับ double ไม่ใช่ว่าลดความร้อนนะ double หลบท่อนะครับ ไม่ให้เห็นท่อรางน้ำจากข้างหน้าให้มันดูสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาไปดู ห้องครัวอีกทีนึงครับ ไป ไปครับ นี่โซนห้องครัวกันบ้าง วงกบของเราก็เป็นไม้นะครับ นี่ สไตล์ช่าง อันนี้สไตล์ช่าง เข้ามาเข้ามา นี่ อันนี้ก็กำลังก่อกันเลยนะครับ แล้วหน้าต่างของเราก็จะใหญ่เหมือนเดิม ซิงค์ ซิงค์เราก็จะยาวจากตรงนู้นนะครับ วืด ยาวมาเลย สูงเท่าเกือบขอบหน้าต่าง ใช่ แล้วต่อไปก็จะมี ประตูทางออกนะครับ ทางโน้น ลงไปโซนซักล้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะสูง เพดานน่าจะสูง ถ้าผมคุยกับช่างแล้วดูแบบไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณสามเมตร หรือไม่งั้นก็สองเมตรแปดสิบครับ ใช่ บ้านผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะลงไปอัปเดตคร่าวๆถ่ายรูปข้างๆอีกทีนึงนะครับ นี่โซนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน ท่อ ท่อส้วมแล้วกัน ง่ายๆครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ทะลุออกไปตรงนู้น นี่ออกไปตรงนี้ ช่างรับประกันบอกว่าไม่เหม็นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมทำไม่เป็น แต่ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราก็จะก่อ แต่ช่างจะก่อตรงนี้เป็นอิฐบล็อกนะครับ เพื่อให้มันเป็นแบบให้มันดูดีนะครับ ใช่ นี่นี่นี่อันนี้ ปูนเตรียมฉาบนะครับ ช่างจะใช้เป็นปูน อะไรนะ ตาดอกบัวครับ สีน้ำเงิน สีฟ้า ใช่ไหมครับ ถ้าผมเรียก บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ นี่ บ้านก็จะประมาณนี้ครับ ผมดูแบบใน YouTube แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็แกะ เพื่อให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะว่า แบบพี่เขาสวยแล้วเราก็ ไม่มีงบในการสร้างเราก็ดูดูเอานะครับ มันอาจไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ ชอบ ในรูปของเขานะครับ เราก็เลยเอามาอะแดป ทำเอานะครับ นี่ ถ้าพี่เจอก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดี ผมมีงบเท่านี้ครับเฮ้ นี่แล้วตรงนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซน นั่งเล่นของเรานะครับ ก็จะกว้างไม่กว้างมากกำลังน่ารัก นี่ หลังคาเราก็ทำเป็นอย่างนี้ แล้วก็หลบ หลบเข้ากำแพงใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต่อ double double ผนังอีกทีหนึ่งเพื่อให้ท่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ งาน หลักๆก็ประมาณนี้ครับ อาทิตย์หน้าน่าจะมาดูแล้วก็ช่างจะให้ซื้อพวกสุขภัณฑ์มา เพื่อจะได้วัดรูวัดขนาดนะครับ โอเคครับ ฝาก เดี๋ยวเราไปดู อัปเดตงานให้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ